สบายดี พี่น้องป้องปายอย่าปาก
แน่งดอกมันเลยครับแน่
ก้อยปลาพี่น้องกินกันคือเก่ามานี่ มีหยังตัวนะ อันนั้นมีหยัง อันนั้นดอกแค ก้อยปลานิลโตใหญ่ๆ
มันเพื่อจ้า
ขอบคุณนะคะ
สบายดีน้องกัญญา ไวๆ ถ้าอยากกินขนมนะ นบมือนำ เออ ซั่นบ่เห็นบ่น้องลำพรยังนบ กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใดพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ได้
โทษนะ นั่นดอก
กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใด โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก้อยปลา ก้อยปลา มานี่ก็ได้ กินกันอีกแล้ว
เขาบอกว่ามีคน
ฝนสิมาบ่เฮ้ย
นี่อย่างน้องคงว่า
บรรยากาศก็อยู่ป่าเลียนคือเก่าพี่น้อง เบิ่ง จะให้เบิ่งป่าเลียนกัน แดด อะไรบ่เห็น บาดนี้บ่เห็นฮอดต้นเลียนพี่น้องป้องปาย คือเป็นแนวนี้ บาดนี้กล้องข่อย มันเป็นอะไรคือบ่เห็น ฮะ บ่เห็นต้นเลียนนะ โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 เห็นบ่ ผู้เลียนก็งามๆ แล้วนะ ไผเข้ามาแล้วก็บ่ได้อยากออกได้ในสวนตัวนี้
กินเพิ่มมานะ ฮะ
คืน
โทรศัพท์นั้นเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่มอะไร
ขอยืม
นี่ก้อยปลา ก้อยปูก้อยปลากินซุมกันคือเก่า อยู่สวนเลียนคือเก่า
เนาะ
มหันต์ โอ้ เห็นดีเลย
มหันต์นะ
เดี๋ยวมาก่อน ฉีดยาอยู่ก็เลย
แม่ยังอีกบ่
อย่าให้เด้อ เข้าคลิปนะ
อ้าว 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 อ้าว
เสือทางหลุมนั่น
ขนมมัน ได้เงินมาใช้ มาเบิ่งดู ได้เงินมาใช้ ยิ้มหวานเลย สบายดีดู
สบายดี
แบบได้ลำพรสบายดี เห็นอะไร
สบายดี
นั่นสบายดีนะ โอ้
สบายดี สบายดี สบายดี
คือฝนสิตก บรรยากาศก็ได้ บ่เห็นดอก แดด แดด แดดจนบ่เห็นต้นเลียน แดด
เอาไว้เนี่ย ไปตัดนี่ตัดหน้าเขาที่เด็กไปตัด โอ้ยกันเนาะ งานชัดนี่
หน้าคนที่ต้องแผงเนาะ